Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
เย่เย่กลับมากันแล้วนะ ตอนนี้อยู่กันเอออยู่กันกับเออ ตอนนี้นะอยู่กันอยู่กันจุดทุยอยู่อยู่ ทุยเอ้ย โอเคมา ตอนนี้นะอยู่กันกับ TheFreon Chanalza นะ ตอนนี้อยู่กันกับ Terraria นะฮะใน part ที่ สามจุดสอง กันแล้วมา โอเคเออ จะเห็นว่า ไอ้กับผมเนี่ย มีดาบใหม่เหมือนแต่เมื่อไหร่ ไม่ต้องไขข้อสนใจค่ะ เสกนะคือพอดีว่ามีพี่คนหนึ่งเนี่ยมาช่วยมาเล่นมาเล่นใช่ไหมแล้วก็แบบเสกอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยเยอะไปหมด อืม และไอ้บ้านที่พี่เขาสร้างมันอยู่ไหนแล้ววะ ไม่รู้อะช่างมันเถอะ เฮ้ยเหนื่อยเลย ไม่รู้เป็นไรโอเค รู้สึกว่าของเอ้าของหายกล่องหาย ไปดูฝั่งนู้นก่อน part นี้เราจะมาทำการสำรวจสำรวจที่พื้นกันที่พื้นเลยอะในสีขาวเนี่ยไอ้ที่พื้นไม่ใช่ โอ้ยเหนื่อยไม่รู้เป็นไรนะหายใจไม่ออกนอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการ แบบ เดินก่อน เออเฮือเดินไปเดี๋ยวปักไฟ โอ้ยเสียง เสียงไม่รู้เป็นไรเนี่ยมันเหมือนติดติดอั้นอยู่ในคอ โอ้ยเอากำติดอีกขึ้นดิเออขึ้นเออโอเค อุ้ยสลามสลามเนี่ยท่านผู้ชมดูนะ รอบเดียวเนี่ยเกือบตายความความใหญ่ของดาบ เรียกเสียงก็บัก เนี่ยเสียงบัก เอาไม่บักแล้วเฮ้ย เฮ้ยจุ่ม ไปดีกว่าครั้งนี้เราจะมาไปไปไป ไป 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 เราจะไปเอ้าแล้วไอ เอ็น พี ซี นั้นหาย อ๋ออยู่บ้าน เราจะมาทำการเดิน เดินต่อไป ไอ้นี่ก็อยู่ไปในบ้าน อานุภาพความแรงของดาบ ตีรอบเดียวตาย ฮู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 โอ้ยพระอาทิตย์ มันอยู่ไหนนะไอ้นั่นอะเดี๋ยวก็จะลงไปสำรวจต่อแต่ว่ามันเราไม่มีแบบไอเจลอะ ที่มันจะแบบอยู่ในน้ำได้อะเนี่ยไม่มีจริงด้วย ลองกลับไปคราฟดีกว่าเผื่อจะมี ช่วงนี้นะหนูก็จะเออจะได้ทำการเอาคลิปเนี่ยส่ง ยูแคส นะเพื่อ จะชิงรางวัล Steam Wallet ห้าสิบบาทนะเทียบกับเงินทูแล้วเนี่ยเป็นแบบพันๆเลยซื้อเกมมา cast ได้สบายเลย escape ก่อนอุ้ยแป๊บนะฮะใครทัก Garena มาโอเคค่ะมาแล้วอืมไปตอบ Garena มันแป๊บ เราเรามา craft เตาเผาก่อน โอ้มันเป็นเตาเผาอัปเดตใหม่เจ๋งสเลด เอาเราเอาขึ้นไปไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคสว่างขึ้นมา ห่วยจะทักมาทำไมโอเค ได้แล้วมาครับเรามาดูก่อนว่ามีมันมีของที่เราจะคราฟหรือเปล่า มีไหมเนี่ย ดูท่าแล้วว่า ไม่มีฮะ มันต้องใช้อะไรเจลๆก็ไม่รู้อุ้ย นี่อนุภาพของดาบดีรอบเดียวตาย <coughs> แอะแอะแอม เฮ้ย มันเหมือนอึดอัดอึดอัดมันอยู่ในใจไม่ใช่ อย่างนั้นเดี๋ยว เราต้อง นี่ไป จะไปดูไอ้นั่นอะนี่ไง ไปฮะเราไปลงเหมืองกันต่อเลย go เอ้ยไอไอตรงนั้นมันอะไร ไป นี่มันแร่อะไรนี่ เว้ยทีนี่แก โอ้ย ช่างมันเอ้ยนี่มันนกน้อย นกน้อยคอยบินมาทำรัง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟุบ แปะ ฟุบ แปะ ฟุบ แปะ นี่มันไฮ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  ได้อะไรมาอีกเนี่ย เสียดายนะต้นไม้ขึ้นไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราจะคราฟ แพลตฟอร์มสัก อ่ะเจ็ดอัน เฮ้ยแปดอัน โอเคขึ้นไป เฮ้ยเจ้าโอเคขึ้นได้แล้วนี่มันแร่อะไรเนี่ย แร่ทินอีกแก ขุดไปจำนวนหนึ่ง ได้ทอสมา ในนี้มีอะไรที่โอ้โหมีน้ำตกค่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้น้ำตก น้ำตกค่ะโอ้โหน้ำตก แต่เราขึ้นไป เอ๊ะมันมันไม่เหมือนไมน์คราฟแหละ งั้นเราก็เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกัน ขึ้นไปได้เหมือนกัน อยากให้มันแบบน้ำตกแล้วเราแบบว่ายขึ้นไปได้อะ ว่ายแบบว่ายว่ายพนมมืออย่างสวยงาม ไม่ใช่และคนละว่ายนะ เอาขึ้นไป อะไรนะ อู้เป็นข้างในภูเขาเลยมั้งเนี่ยโอ้โหนั่นไงขึ้นไปได้จริงๆด้วย งั้นเราเอาแบบนี้ อุ้ยวินโดว์หายแป๊บมึง อุ้ยชอบชอบเสียงอะ <laughs> โอเคมาเราต่อโอ้โหณจุดๆนี้ค่ะท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก ไม่มีอะไรเลยไม่มีโอ้ทอชหมด ทัช ว่าจะแคสเกมหลอนๆให้ดูดีกว่านั้นน่ะ วาซีโอ้ย เดี๋ยวอาจจะมีคนหัวเราะนะคือในเพจเนี่ยบอกไปว่าวาซีเนี่ยจะ cast ใช่ไหมมัน cast ไม่ได้แล้วแหละ ไม่รู้เป็นอะไรต้องไปอัปเดตอะไรก็ซึ่งเอาง่ายๆเลยว่าขี้เกียจทำ เอได้โลมาอีกแล้วได้เชือกอีกแล้วอุ้ยจะมืดแล้วอะ อุ้ยนี่มันโหเจอดินแดนใหม่แล้วฮะท่านผู้ชม อันนี้เคยเจอแล้วแหละอุ้ยแต่ใช้แต่ถ้าใช้ดาบนี้ไฟก็คงจะไฟได้ งั้นเรามาสำรวจก่อนก่อน เราเริ่มสำรวจพื้นที่กันแหละ part เนี้ย ความจริงในโลก Terraria นี่มันมีอะไร โอเค ในไหนี่แล้วก็โอเคได้ให้ทอสมาอีกอันหนึ่ง อ่ะ มันไม่ได้อะไรดีๆเลยใช่ไหมเนี่ย ค่อยๆไปค่ะจังหวะนี้เราต้อง ค่อยๆลงกันก่อน โหหมึกหมึกหมึกไม่ใช่หมึกเหมืองเหมือง เหมืองนี้น่าจะต้องลงนานกันอยู่แล้วโอ้โหกล่อง โอเคค่ะ เพลงอย่าบิ้วอารมณ์ค่ะเพลงโอเค ปั๊บ โอเคแล้วเราก็ นี่ไงเจอแล้วเนี่ยโหได้ท่านผู้ชมฮะจังหวะนี้เราเจอแล้วค่ะไอ glow stick เนี่ยเจอแล้ว อันนี้น่าจะเป็น เก็บไว้ก่อน เนี่ยท่านผู้ชมจะให้เห็นนะว่าเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำได้อะไออันเนี้ยมันจะเจ๋งมากค่ะ คุณสมบัติอันเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดไปมากแต่ว่าไม่รู้ไอความหมดเร็วหรือไม่หมดเร็วเนี่ยอันนี้ไม่รู้เออ นี่ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะฮะนี่มันจะส่องในน้ำได้ นี่ปักในน้ำได้ แล้วจะใส่ทำไมไว้สองอันวะนั่นอะเอาขึ้นมา วาย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนปัก และเอ็งดูเอ็งทำเอ็งจะทำอะไรอย่างนี้เนี่ย โอเคนะสำหรับเหมืองนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยแบบค่อยมาสำรวจ นี่ไงสีฟ้าก็ได้นะ เอาเอาเอาไว้เผื่อสักห้าอัน โอเคไม้เหลืออ่อนน้อยแล้ว เอา กำ ขึ้นไปเด้ โอ้ย ห่วย ขึ้นไปนี่นะฮะนี่มันจะแบบแบบนี้เลยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ใช้ไรมาก โอ้ยขึ้นไปดีกว่า จังหวะนี้กำลังค่อยๆขึ้นก่อน เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยไปไฟทีหลังเนอะ เดี๋ยวเรากระโดดก่อนอือเฮือเป็นอะไรที่อืม เอากำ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 เบยเอื้อกระโดด เอื้อกระโดด กำ ห่วยเอาใหม่ งั้นเราเอานี่ติดตัวไว้ เซ ก่อนที่น้ำตามันจะไหล เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า อีกนิดนึงอีกนิดนึงไอ้ตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยเจ้าโอเคถึงด้วยสวัสดิภาพ ไอ้กระผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะขึ้นไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มา ขึ้นอะจังหวะนี้ ขึ้นอย่างเดียวไม่ขึ้นไม่ได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้แล้วไม่งั้นตายแน่ เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วอ้าว อย่าอย่า ไม่ตั้งใจเห็นฉันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น อย่ามาทำอย่างนั้นฉันไม่ได้ทำอะไร อ้าว อ้า ตัวแล้วเอ้ยขึ้นไปอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตายไป มันมันมันมาแล้วมันมาแล้วโอเค โอ้ยจะตกอีกทำไมเนี่ย โอเค ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปเดี๋ยวอยู่สูงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเองนี่เนาะ ไอ้นี่ก็ ใจเย็น มาโผล่มา จะอัดจะอัดมัน จะอัดไหนอยู่ไหน ขึ้นมาแล้วเหรอ อืมตายซะ นี่โอ้โห โอ้โหนี่ได้นี่มาด้วยฮะ อุ้ยไอ้นี่ก็ไอ้นี่ อยู่ดีๆเองเองอยู่ดีไม่ว่าดีมานี่ เก็บของก่อนโอ้ย ไปค่ะค่อยๆเก็บของโอเค ลาก่อน เดี๋ยวเมืองนี้เราค่อยจะเดี๋ยวเรามาสำรวจ part หน้าดีกว่า part หน้านี้เราจะมาสำรวจเมืองกับไฟกับไอ้แถวนี้ด้วย โอเคอ่ะ ตอนนี้ยังไม่มืดยังไม่ยังไม่มืดเราเอานี่กลับไปดีกว่าเผื่อจะได้ไปสำรวจไอ้เมืองนั้นทีหลัง ไปะ ปะปะครั้งนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจเมืองเมืองเมืองแรกก่อนเมืองแรกก่อน โอเค คลิปนี้ไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่เลยนะ หลายคนอาจจะได้รู้ว่าเออเหืออยู่สี่วันนี้เรามาเล่นเกมให้สบายใจเฉิบกันเถอะ โอเคค่ะแต่ว่าสำหรับหลายคนที่มีงานเนี่ยก็คงต้องทำใจไปแล้วแหละ ไป เราลงไปอะจำได้ว่าตรงนั้นมีน้ำอยู่ด้วย เอานี่ไง เอ็น พี ซี มาทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากอยู่ตรงนี้เหรอ อาจจะได้ทำให้ก็ได้นะอยากอยากอยู่ก็อยู่ดิ เอามันมาอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะมา เราทำให้ก็ได้อะ แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะต้อง ทำอะไรที่ให้มันก่อน โอเคค่ะ ต่อไปเรามา นี่แล้วเราก็ปักไว้ตรงนี้อ่ะ จบแล้วต่อไป อู้ธนูทำไมเรามีเยอะจังเนี่ย ต่อไปอะเก้าอี้ กำ เดี๋ยวได้แล้วเอาออกก่อนโอเค ไปนะบ๊ายบายเพื่อนเดี๋ยว ว่างๆจะแวะลงมาหานะครับ โอเคอะ อันนี้เอาไว้เพิ่มเลือดได้ ไปอะลงไปเลย เสียงอะไรวะเนี่ย ลงไปอืม ค่อยลงไปอะ จังจังหวะนี้ท่านผู้ชมเจออะไรเนี่ยดูดิลงไปก่อน โอเคข้างล่าง จำได้ว่ามีอะไรที่มันน่าขนลุกอยู่ ข้างล่างนี้มีอะไรน่าลืม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เราต้องสลับอันนี้อ่ะ งั้นวางมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวปัดตายกันพอดี ค่อยๆค่อยๆขึ้น นั่นไงตายจริงๆด้วยโอ้โหสำหรับว่าตรงนี้นะ งั้นอ่ะเฟล โอเคนะกลับมาแล้วตอนนี้เราไปดูเออเสียง F อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง sticky bomb โอเคมาตะกี้ไปเปิดเสียงเอฟเฟกต์มานะคะโอเค โอเคนะ โอเคตอนนี้เราเออเราตายแล้วอืมช่างมัน ตอนนี้เราจะมาต่อย เอ็น พี ซี กันไม่ใช่ละ ไว เออเฮ้อแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอตัดคลิปอีกรอบนึงโอเคมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เฮ้ย รู้สึกยังไงไม่รู้นะเออโอ้ย จังหวะนี้เราก็ค่อยๆเดิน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 ไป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  ไป มันเหมือนกับเสียงเนี่ยมันไม่ค่อยยังไงไม่รู้นะถึงตั้งไม้ได้แล้วเนี่ย ปักไฟไปก่อน รู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหนื่อยแบบเหมือนเหมือนวิ่งมาร้อยรอบเงี้ยเลย นะแล้วมาลองใช้ระเบิดกัน อ่าระเบิดมันก็จะใช้งี้ปาไป ตูมแบบนี้อุ้ยข้างล่างเผยให้เห็น ความกระจ่างใสอะแป๊บมึง แป๊บมึงเผยให้เห็นความกระจ่างใส นี่ไงเจอแล้ว ก้อนน้ำแข็งนี่เอง โอเคค่ะท่านผู้ชม หลายคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีแบบจะหาของง่ายๆนะ แค่เราขุดหลุมนะแต่หนูจะสอนทำให้ดู เดี๋ยวกล้องนี่แหละจะสอนทำให้ โอเค ตรงนี้ นี่แหละ ตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวไฟไอ้นี่ก่อน เนี่ยนะเดี๋ยวหนูจะทำการปักไฟไว้ให้ก่อน ก่อนที่น้ำมันจะไหล <laughs> ไม่ใช่ร้องผิดอันนะ โอเคนะ จะหาของง่ายๆทำยังง่ายง่ายแหละ ขั้นแรกนะออกมาอยู่ตรงนี้ก่อน ขั้นที่สอง อุ้ย ผิด ตูม เอาใหม่เอาใหม่ fail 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 เอาใหม่เอาใหม่ ปักไว้ก่อน โอ้ย ไป เอ้ย มันขัดต่อการสอนเนี่ย ถอยไปเด้ ขัดต่อการสอน ขัดต่อการสอน เฮ้ย ต่อไป นะฮะ ขั้นแรกเราก็มายืนตรงนี้ เดินลงไป ตูม เนี่ยนะ มันจะทำให้เห็นข้างล่างอย่างชัดเลยแล้วแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยขุดลงไปได้ แต่ถ้าเป็นแบบระเบิดแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ มันจะทะลุเลยแหละ แล้วก็แบบลงไปเก็บของอย่างง่ายง่าย ดาบนี้มันดีจริงๆเลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้บี้บี้บี้จะสตาร์แล้ว อืม ต่อไปเราจะมาทำการระเบิดน้ำกัน เราจะมาดูข้างล่างน้ำว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ตูม ไม่น่าจะมีแฮะ ก็เป็นเครื่องที่หาแร่ได้ดีอย่างที่แนะที่หนูหาไอ้ไอ้บล็อกไปตะกี้ มันก็ทำให้เป็น เป็นแบบนี้ ไฟแบบ ไฟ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 ก่อน part นี้เราจะสำรวจพื้นที่แล้วก็ไฟพอละแค่นี้แหละ เกินพอ อืม โอเคโอ้ยคลิปนี้นะขี้เกียจมาอัดยาวก็สำหรับตอนนี้นะ โอ้ย จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ part หน้าชอบกดไลค์ subscribe บวกแชร์สำหรับวันนี้ ไปแล้ว bye
Hold up, just stop.